คลื่นเงินแข็งซัดเอเชีย เมื่อมือที่มองไม่เห็นอาจจำต้องปล่อยเกียร์ว่าง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ahead of the Game มองขาดทุกโอกาสการลงทุน วันนี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆที่อยากจะมาชวนคุยกัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่กำลังก่อตัวและอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพการลงทุนในเอเชียไปอีกหลายปี นั่นก็คือสิ่งที่เราขอตั้งชื่อตอนว่า คลื่นเงินแข็งซัดเอเชีย เมื่อมือที่มองไม่เห็นอาจจำต้องปล่อยเกียร์ว่างครับ ถ้าใครติดตามข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงต้นปีนี้ จะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ ค่าเงินของหลายประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะประเทศที่มีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐ มีดุลบัญชีเดินสะพัดแข็งแกร่งหรือว่ามีเงินไหลเข้า มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์ไต้หวัน ค่าเงินวอนเกาหลี เราเห็นการปรับตัวแข็งค่าขึ้นค่อนข้างเร็วในช่วงเมษายนที่ผ่านมา หรือแม้แต่เงินรูปีของอินเดียก็แข็งค่าขึ้นเช่นเดียวกัน ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีสาเหตุนะครับ ผมคิดว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจทีเดียว ประเด็นสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือ มือที่มองไม่เห็นที่ดูเหมือนจะจำเป็นต้องปล่อยเกียร์ว่างมากขึ้น คำว่ามือที่มองไม่เห็นในที่นี้ผมกำลังหมายถึงธนาคารกลางของประเทศต่างๆในเอเชียนะครับ ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นว่าธนาคารกลางเหล่านี้เข้าแทรกแซงตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ค่าเงินของตัวเองแข็งค่าเร็วเกินไป เพราะกลัวว่าจะกระทบกับความสามารถในการแข่งขันของการส่งออก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าการแทรกแซงเหล่านั้นกำลังจะน้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญ และทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะครับ คำตอบส่วนหนึ่งมาจากแรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกานั่นเอง สหรัฐขาดดุลการค้ากับหลายประเทศในเอเชียมาเป็นเวลานาน และหนึ่งในปัจจัยที่สหรัฐมองว่าเป็นสาเหตุก็คือการที่ประเทศคู่ค้าเหล่านี้มีค่าเงินที่อ่อนกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้สินค้าส่งออกของสหรัฐสู้ได้ยาก ในหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดพอมีนโยบายอย่าง reciprocal tariff หรือการตอบโต้ทางการค้า สหรัฐได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการเห็นประเทศคู่ค้าเหล่านี้ลดการแทรกแซงค่าเงิน ปล่อยให้ค่าเงินเคลื่อนไหวไปตามกลไกตลาดมากขึ้น ปล่อยให้มันแข็งค่าตามธรรมชาติ ซึ่งน่าจะเป็นวาระสำคัญในการเจรจาการค้าที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอเมริกาไม่ได้เข้าไปแทรกแซงแบงก์ชาติต่างๆนะครับ แต่อเมริกาขอให้แบงก์ชาติในทวีปเอเชียเราเนี่ยลดการแทรกแซงค่าเงินตัวเองนั่นเอง นอกเหนือจากเรื่องค่าเงินโดยตรงแล้ว อีกปัจจัยหนึ่งที่กำลังเขย่าโลก และสร้างโอกาสใหม่ๆ ก็คือเรื่องสงครามการค้า โดยเฉพาะระหว่างอเมริกากับจีน ถึงแม้จะมีการพักรบหรือเจรจากันบ้าง แต่แนวโน้มการ decoupling ก็คือการแยกออกจากจีนเนี่ยของบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆ ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นครับ บริษัทเหล่านี้ไม่ต้องการที่จะพึ่งพาจีนเป็นฐานการผลิตหลักเพียงแห่งเดียวอีกต่อไป ด้วยเหตุผลทั้งต้นทุน แรงงานของจีนก็สูงขึ้นเยอะ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ และความต้องการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่มันยืดหยุ่นมากขึ้น เราเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น Apple ที่กำลังผลักดันการผลิต iPhone iPad AirPods ไปยังอินเดียและเวียดนามมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรืออย่าง Samsung ที่ย้ายการผลิตสมาร์ทโฟนออกจากจีนไปเวียดนามและอินเดียมานานแล้ว Google Microsoft ก็เช่นกันมีข่าวการย้ายฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็น Pixel Phone Xbox นะครับหรือ Surface นะไปยังประเทศเวียดนามและประเทศอื่นๆในอาเซียน บริษัทคอมพิวเตอร์อย่าง Dell และ เอช พี ก็ย้ายการผลิตแล็ปท็อปราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจีน โดยมีเวียดนามไทยและเม็กซิโกเป็นเป้าหมาย นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วใครล่ะได้รับอานิสงส์เต็มๆจากการย้ายฐานการผลิตครั้งนี้ คำตอบก็คือประเทศในเอเชียไม่รวมจีน และตลาดเกิดใหม่อื่นๆที่มีความพร้อมครับ ประเทศอย่างเวียดนามกลายเป็นดาวเด่น ดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์สิ่งทอ ก้าวไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้น อินเดียด้วยตลาดภายในขนาดใหญ่ นโยบาย Make in India ก็กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของบริษัทระดับโลก ประเทศไทยเราก็มีศักยภาพในการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และกลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องการเทคโนโลยีและทักษะฝีมือแรงงาน นอกจากนี้มาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งเม็กซิโก ก็ได้ประโยชน์ด้วยเช่นกัน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในเอเชียอย่างเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยได้ประโยชน์หรือไม่ คำตอบคือได้นะครับ แต่อาจจะได้ในมุมมองที่ต่างกัน สองประเทศนี้เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยี และเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนมูลค่าสูงที่สำคัญของโลก โรงงานเหล่านี้นะครับก็คือพวกเซมิคอนดักเตอร์ชิปหน้าจอแสดงผล ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพสูง ก็จะผลิตอยู่ในเกาหลีไต้หวันมากขึ้น คำสั่งซื้อก็จะมากขึ้นจากนโยบายที่เรียกว่า Friendshoring ก็คือการเลือกฐานการผลิตจากประเทศที่เป็นมิตรกันของสหรัฐก็คือเกาหลีไต้หวันนั่นเอง สิ่งนี้ก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกาหลีไต้หวันในฐานะศูนย์กลางเทคโนโลยีด้วยเช่นกัน ประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ประเทศในเอเชียได้รับทั้งการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่ไหลมา การส่งออกที่เพิ่มขึ้น การจ้างงานที่มากขึ้น ทั้งหมดจะส่งผลให้ปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจแกร่งขึ้น พอปัจจัยแกร่งขึ้น ประกอบกับธนาคารกลางถ้าแทรกแซงค่าเงินน้อยลงอย่างที่เรากำหนดมุมมองไปในตอนต้น ก็ยิ่งมีแนวโน้มทำให้ค่าเงินของประเทศเหล่านี้แข็งขึ้นอีกในระยะยาว นี่คือสิ่งที่นักลงทุนอย่างเราต้องจับตามอง เพราะมันหมายถึงผลตอบแทนจากการลงทุนในประเทศเหล่านี้ที่จะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะจากราคาสินทรัพย์ราคาหุ้นที่สูงขึ้น แต่ยังรวมถึงกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วย เมื่อเห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว ทั้งการย้ายฐานการผลิตที่ทำให้ประเทศในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ไม่รวมจีนนะครับ หรือประเทศในเอเชีย รวมถึงความเชื่อว่าค่าเงินของประเทศเหล่านี้จะแข็งค่ามากขึ้นจากการแทรกแซงน้อยลง การเลือกหุ้นในตลาดเกิดใหม่ที่น่าสนใจ กองทุนที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็จะเป็นกอง Tisco Emerging Market Ex China หรือ ที อี เอ็ม เอ็กซ์ ซี เอช นะครับ ที่ลงทุนในกองทุนแม่คือ Invesco Emerging Markets Ex China Equity Fund สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มของ Finnomena ได้เลยนะครับ กองทุนก็ชื่อตามนี้เลยนะครับ เน้นลงทุนในบริษัทในตลาดเกิดใหม่ไม่รวมจีน สอบรับกับธีม China Plus One คือการกระจายความเสี่ยงออกจากจีนพอดีเลยนะครับ ล่าสุดกองทุนนี้ลงทุนในเน้นลงทุนในเกาหลีไต้หวันอินเดีย ไทยรวมไปถึงบราซิลเม็กซิโก ซึ่งล้วนเป็นประเทศที่เราได้พูดถึงกันไปในวันนี้ หากเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้เติบโตจากเม็ดเงินลงทุนในการย้ายฐานการผลิต และค่าเงินของเขาก็แข็งค่าขึ้นตามที่เราคาดการไว้ กองทุนนี้ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีจากทั้งราคาหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นและกำไรค่าเงินครับ อย่างไรก็ตามการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนในตลาดเกิดใหม่มันก็ผันผวนกว่าตลาดอย่างทางฝั่งอเมริกายุโรปญี่ปุ่น ดังนั้นก็กระจายการลงทุนทำความเข้าใจเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงให้ดี ทั้งหมดก็เป็นมุมมองของวันนี้นะครับ คลื่นเงินแข็งซัดเอเชีย เมื่อมือที่มองไม่เห็นอาจจำเป็นต้องปล่อยเกียร์ว่าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้มุมมองใหม่ๆกับนักลงทุนทุกท่านนะครับ อย่าลืมว่าโลกของการลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ติดตามข้อมูลวิเคราะห์อย่างรอบด้าน จะช่วยทำให้เรามองขาดทุกโอกาสการลงทุนได้อย่างแท้จริงครับ